สวัสดีค่ะ Good evening สาวเลด Lifestyle Channel นะคะมื้อนี้แม่บ้านจะเฮ็ด noodle นะคะ นี่น้ำซุป อันนี้คือต้มน้ำซุปหมูนี่ล่ะต้มจนเปื่อยนะคะ อันแม่บ้านก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ลวกเรียบร้อยแล้วให้ได้กินนะคะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเหลือลวกแล้วใส่ olive oil ไว้มันค่อยบ่จับกันเป็นก้อนนะคะ ต้มน้ำซุปอันที่หมูเฮาต้มนี่ล่ะแม่บ้านกะมีพริกป่นกระเทียมเจียวโอ้แสบตาย้อนกระเทียมเจียวนี่ล่ะต้นหอมแล้วก็ใบหอมใบผักชีนะคะ แล้วก็อันนี้แม่บ้านลวกถั่วงอกนะคะเหลือน้อยนึงเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ 5:30นะคะ มืดตื้อๆแล้วแม่บ้านก็เตรียมเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยก็ relax ว่าซั่นเถาะก็ขออภัยนะคะสำหรับเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่บ้านเว้าน้อยนึงก่อนเมื่อคืนทำงานนะคะ หน้าตาก็เลยสิอิดโรยจักหน่อย คืนนี้ไม่ได้ทำแต่คืนพรุ่งนี้ทำต่อนะคะ ช่วงนี้ก็ปีใหม่มาเราจะขยันกว่าปีที่แล้วนะคะ <laughs> จะไม่ขี้เกียจ <laughs> เฮาก็สิตั้งปณิธานในการทำงานนะคะโอ้มีเดี๋ยวเห็นอันนี้พร้อมมันใส ปณิธานในการทำงาน ว่าส่วนหนึ่งเก็บ ส่วนหนึ่งใส่ ส่วนหนึ่งใช้หนี้ <laughs> ความมีหนี้ทำให้เราเป็นคนขยันนะคะ ปัญหาแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะบ่ในนี่ดอกเอาเว้าตู้ไมโครเวฟนะคะ มันเลยใส มันเหลียวเห็นเป็นคือจังกระจกเนาะของครัวแต่พร้อมบ้านพุ่นละกะปณิธานในการทำงานก็จะเห็น real นะคะ นี่คือตัวตนของแม่บ้านเองนี่ล่ะ การใช้ชีวิตอาจสิบ่หวือหวา perfect คือผู้อื่นเพิ่นบ่ได้มาแต่งตัวสวยๆ เพราะว่ามันเมื่อยเฮ็ดงานแล้วก็นี่คือชีวิตจริงของแม่บ้านจังซี้นะ ที่มาบอกมาคุยสู่กันฟังเว้าเรื่องสถานการณ์โควิดก่อนเป็นจั่งใดนะคะ อยู่โรงพยาบาลตอนนี้ก็เตรียมพร้อมรับมือนะคะ กับวอร์ดก็เริ่มคือว่าล่ะ ประเทศอังกฤษก็ตามออกข่าวนั่นล่ะ คนติดหลายขึ้นหลาย ตอนนี้สกอตแลนด์ล็อกดาวน์แล้วนะคะ ประเทศเหลืออังกฤษเหลือรัฐมนตรีตัดสินใจอยู่ว่าสิล็อกดาวน์อีกรอบบ่ <laughs> โอ้ย มันก็ตั้งแต่ต้นปีมาเนาะ ตั้งแต่มีนามาเลยเนาะกับชีวิตก็อยู่ส่ำนี้ล่ะบ่ได้ไปไสมาไสบ่ได้ไป relax บ่ได้ผ่อนคลาย ไปทำงานกลับมาบ้านออกไปก็เดินนิดๆหน่อยๆไปซื้อของช้อปปิ้งใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะล้างแถมงานที่แม่บ้านเฮ็ดแม่บ้านก็อยู่ frontline อยู่แนวหน้าเขาจั่งซี้นะ อันบ่เห็นดอกโควิดมันเป็นจั่งใดแต่เห็นคนที่เขาเป็นโควิดน่ะมันเป็นจั่งใดก็เห็นแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยบ่อยากเป็น บ่อยากให้เพื่อนๆเป็น บ่อยากให้มันติด บ่อยากให้โรคระบาดมันเซา ก็บ่แม่นว่าทุกคนเป็นแล้วก็สิตายคือว่าล่ะ แต่ว่าอาการมันก็มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเองซี้นะ แต่ก็บ่มีผู้ใดอยากเสี่ยงอยากติดอยากนี่ เพราะว่าประเทศอังกฤษตามที่ฮู้ที่เป็น คันติดปุ๊บเขาก็ให้ isolate ล็อกดาวน์เจ้าของอยู่บ้านเลย กักตัว 14 มื้อเลย บ่ให้ออกไปไส ให้กินยาพาราอย่างเดียว แล้วก็มีหน่วยงานติดต่ออยู่ล่ะ ให้โทรศัพท์ไปคุยไปนั่นไปนี่เขา ไปเว้าอาการจั่งซั้นซี้ คันเฮาวิตกกังวล เขาก็มีหน่วยงานซอยอยู่ดอก แต่ว่าเขาบ่ให้ไปโรงพยาบาล เขาบ่ให้ไปหาหมอนะคะ จนกว่าคุณสิอาการหนักแท้ๆนั่นล่ะ ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยต้องเตือนเพื่อนๆนะคะ อย่าประมาท ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากาก เว้นระยะห่างนะคะ อย่าวิตกเกินเหตุคือว่านั่นล่ะ แต่ก็มีสตินะคะ เอา <laughs> อ่ะ กินน้ำ กินน้ำอารมณ์ดีก่อน มีเพื่อนเว้าเรื่องภาษาในการเว้า เป็นหยังคือเว้าแต่ภาษาอีสาน เว้าเฉพาะกลุ่มบ่ ว่าซั่น แม่บ้านเคยลองเว้าภาษาไทยแล้วนะคะ แม่บ้านเว้าตะกุกตะกัก เออ อา โอ้ย ขนตาเข้าตา sorry นะ excuse me เอามาต่อ แสบตา เจียวกระเทียม กลิ่นคละคลุ้งไปหมดเลย หน้าต่างก็แห้งหน่อยๆ น้ำแห้งหนาว เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ให้อากาศมันระบายเข้าออก แม่บ้านเคยเว้าภาษาไทยอยู่นะคะ มันเว้าตะกุตะกะ มันบ่สมูทคือแม่บ้านเว้าภาษาอีสาน แม่บ้านก็เข้าใจอยู่ เพื่อนๆภาคอื่นก็อยากฟังอยากเข้าใจอยู่ แม่บ้านก็เสียโอกาสได้หลายโดยคนบ่รู้เรื่อง คือบางคนเพิ่นเว้าเหนือ แม่บ้านก็ฟังบ่เข้าใจ บางคนเพิ่นเว้าใต้ แม่บ้านก็ฟังบ่เข้าใจ ก็สิคือกันนั่นล่ะ แม่บ้านก็สิเข้าใจจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าชีวิตของแม่บ้านอยู่นี่ 16-17 ปีนะคะ เพื่อนอยู่นี่ เพื่อนอยู่ประเทศอังกฤษก็มีแต่คนอีสานแหมค่ะ คนไทยก็มีอยู่แต่มันมีหน่อย แต่ว่าเพื่อนที่ของแม่บ้านที่แม่บ้านรู้จักนี่ ส่วนมากเว้าอีสาน บ่ได้เว้าไทย โดนๆได้เว้าไทยเทื่อ <laughs> คิดเบิ่ง แม่บ้าน แม้แต่ซุมื้อนี่ จักเดือนแล้วแม่บ้านบ่ได้พ้อหน้าหมู่ ตั้งแต่เริ่มแม่บ้าน ตั้งแต่ลูกเข้าโรงเรียนปั๊บ ตั้งแต่ลูกน้อยๆเนี่ย แม่บ้านก็ยังมีโอกาสได้ไปพ้อหมู่นะ คำว่าลูกน้อยๆมาหลายปีแล้วนะคะ 10 กว่าปีแล้ว แม่บ้านยังมีโอกาสได้ไปพ้อหมู่ไปนั่นไปนี่ พอลูกเข้าโรงเรียนปั๊บ แม่บ้านกลับไปเฮ็ดงาน ชีวิตการดำเนินชีวิตเฮามันก็เปลี่ยนไป นานๆค่อยได้เจอเพื่อนเทื่อ แม่บ้านบ่ได้ไป บ่ได้เจอเพื่อนคนไทยบ่อยนะคะ แม้แต่เฮ็ดงานอยู่นี่จักเดือนแล้ว แม้แต่เพื่อนคนไทยที่เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลแม่บ้านก็บ่เห็นกันก็มีคนไทยเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลกันก็เห็นกันก็สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ เท่านั้นบ่ได้นี่บ่ได้คุยกันหลาย อันญาติพี่น้องแม่บ้านก็เว้าภาษาอีสาน แม่บ้านก็เลยบ่ได้เว้าภาษาไทยอยู่เมืองไทยนั่นได้เว้าภาษาไทยอยู่อันเพราะว่าอยู่พัทยาได้พูดเป็นคนในเมืองอยู่ว่าซั่นนะ <laughs> หัดเว้าไทยนั่นนี่กกลิ้นแข็งหมดแล้วสินะ บาดนี้ พอมาอยู่นี่ แม้แต่ซุมื้อนี้ Facebook บ่เห็นหน้าหมู่เพื่อนอยู่พีมัดก็จริง แต่ว่าเห็นกันอยู่ Facebook Facebook ก็พิมพ์โต้ตอบกันฮอดบ่ได้คุยกัน อันเว้านี่ก็เว้าแต่กับเจ้าของ เพราะว่ากับลูกแม่อยู่แม่นอยู่แม่บ้านบ่ได้เว้าภาษาไทยกับลูกแม่บ้านเว้าภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็เว้ากับเจ้าเว้าภาษาอีสานก็จ่มเป็นภาษาอีสานเจ้าของนานๆเว้าไทยสลับไปแหน่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าจะให้เว้าต่อเนื่องกัน มันบ่ smooth นะคะแม่บ้านขออภัยอันนี้คือเป็น แม่บ้านลองเบิ่งแล้วในคลิปวิดีโอคันแม่นแต่ว่ามันเป็น automatic คันมีลูกมีสามีอยู่นำปั๊บแม่บ้านสิเว้าไทยเลยอยู่ในคลิปวิดีโอ วันนี้นะคะเรามาเดินนะคะ อย่างนั้นเอาแม่บ้านสิเว้าไปเล่นของเจ้าของเลยเด้ อันมันสิเป็นคือว่าเฮายามเฮาเว้าลูกเฮายามเฮาเว้ากับสามีกับลูกยามเฮาสอนภาษาไทยเฮาก็เว้าภาษาไทยนำสิเว้าภาษากลางสินะไทยกลางกะ จังซั่นจังซี่บ่ได้สอนภาษาอีสานภาษาอีสานก็สอนเป็นบางคำซื่อๆพอไปข้างนอกคลิปวิดีโอปั๊บ วันนี้เรามาเดินออกกำลังกายในป่านะคะ บรรยากาศจังสันจังซี่ ปั๊บนี่คือมีลูกมีสามีอยู่ข้างๆพออยู่โตผู้เดียวปุ๊บ อ๋ออัน มันเป็นจังซี่ตัวมันจังเว้าไปผู้เดียวเว้าเป็นภาษาอีสานบ่ได้เว้าภาษาไทยกับเจ้าของคือนะมันสิเป็นจังซี่ล่ะก็ขออภัยนะคะ ชีวิตนี้ก็มีแต่ภาษาไทยกับ <laughs> ชีวิตนี้เว้าภาษาเว้าภาษาอังกฤษ กับภาษาอีสานเท่านั้นล่ะ แล้วก็ภาษาไทยนิดหน่อยคันได้พ้อเพื่อนคนไทยเว้าก็บ่จบบ่คล่องคิดบ่ออก โอ้ยมันคิดมันนึกไม่ออกว่าซั่น มันคิดภาษาไทยบ่ออก มันจักสิเว้าว่าจั่งใดภาษาไทยจนเขาได้บอกสิแต่ว่าเขาก็เข้าใจอยู่ว่าเราบ่ได้ เว้าประจำคนเขาเว้าคนเขาอยู่ภาคกลางเขาก็เว้าลื่นจั่งซี้เนาะเรา โอ้ยตายกูสิเว้าก็มีหมู่อยู่ขนาดมีเพื่อนคนไทยที่ว่าเขาอยู่ภาคกลางคือเป็นหมู่เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลนำกัน บ่ได้ว่าอาทิตย์หนึ่งเลยโทรหากันว่าแม่นเดือนละเทื่อลางเทื่อมีเรื่องมีหยังค่อยโทรหาเพราะว่าต่างคนต่างยากเขาก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานเขาก็เฮ็ดกะกลางวันบางเทื่อเขาก็เลิก2 ทุ่มพู้นเนาะแม่นบ่กลับมาเขาก็เวลาครอบครัวเวลา เมื่อยนั่นจั่งซี้ นอกจากแม่มีเรื่องอยากสิคุยกันก็พิมพ์ไปก่อนว่าว่างบ่ คุยบ่ จั่งซั้นจั่งซี้เท่านั้น ลางเทื่อเขาโทรมาแม่บ้านก็เฮ็ดงาน เขาก็บ่รู้ว่าคืนนั้นแม่บ้านเฮ็ดงาน อาทิตย์หนึ่งแม่บ้านเฮ็ดมื้อใดแหน่ แม่บ้านก็เปลี่ยนสลับมื้อไปเรื่อยคือกัน เขาก็เฮ็ดคือกันจั่งซี้นะ อันนี้ก็เอาชีวิตนะคะ ชีวิตสาวร้อยเอ็ด <sighs> ก็สู้ๆ นะคะ สู้ๆ กันไป ก็ยัง ก็บ่รู้ มื้อนี้แฮ่งแม่บ้านแฮ่งเห็นคลิปวิดีโอที่ว่าอยู่ Walking Street เนาะ ที่ว่าอันนี้แม่บ้านมีบ้านอยู่พัทยานะคะ มีบ้านตั้งแต่รู้จักกันกับพ่อบ้าน พ่อบ้านลาวซื้อนี่ตั้ง 16 17 ปีละ แต่แม่บ้านบ่รู้จักพัทยาเลย <laughs> รู้จักแต่หม่องเจ้าของอยู่ ขนาดเจ้าของอยู่พัทยาเหนือ แม่บ้านยังเข้าใจว่าเจ้าของอยู่พัทยากลาง เพราะมันเส้นสายสามขีด ลิ่วๆๆๆ ไปแล้วมันตรงไปบ้านเจ้าของเลยจั่งซี้นะ ไปได้แท้อยู่พัทยาเหนือ งานอิหยังอยู่พัทยาก็บ่เคยได้เที่ยวได้หยังนำเขา ปีละเทื่อก็บ่ได้กลับจั่งซี้นะ เห็นแต่ว่ายามไปยามกลับเมืองไทยก็สิไป Walking Street เพราะว่าแฟนลาวก็สิมีหมู่ไปนัดพ้อหมู่อยู่หั้น เพื่อนฝรั่งเขาจั่งซี้นะ เดี๋ยวนี้ก็บ่มีหม่องสิไปนัดพ้อไผแล้ว ตอนนี้ก็แฮ่งคันมีลมหายใจอยู่ได้พ้อหน้าก็ว่าอยู่ดีมีแฮงก็ว่ามันโชคดีคักล่ะ เอาสู้ๆ กันไปนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็แม่บ้านก็ยังถือว่าแม่บ้านโชคดีนะคะ ยังมีงานทำ มีงานเฮ็ดอยู่ เพราะว่างานของแม่บ้านก็ แต่ว่าก็เป็นงานที่เสี่ยง แต่ว่าก็เฮาระวังตัวเฮาเอาล่ะ กลับมาล้างมือล้างไม้ ซักเสื้อซักผ้า ก็มาคุยมาทักทายกันนะคะ นี่ค่ะ ชีวิตสาวร้อยเอ็ดบ่ได้หวือหวา บ่ได้อิหยังดอกค่ะ ก็อาจสิพื้นสิ คือมีผู้ใดว่าให้แม่บ้านว่าชีวิตจืดชืด บ่มีอิหยังน่าสนใจ มันก็แม่นอีหลีค่ะ มันก็คือชีวิตธรรมดา แต่ว่าแม่บ้านก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเว้าสู่ฟังซื่อๆ จั่งซี้นะ ช่วงนี้แห้งแล้วจ่อยบ่ได้ไปไสเลย <laughs> จั่งซี้นะ บ่ได้ไปเที่ยวไส บ่ได้ไปไส อยู่แต่บ้านทำงาน แล้วก็ส่ำนี้นะคะ ก็นี่ล่ะคือชีวิตของสาวร้อยเอ็ด แฮ่งลูกแฮ่งสามีเขาก็บ่ได้มาออกกล้อง คันลูก ตอนลูกน้อยๆ เขาบอกเขาเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดเด้ บอกมานั่นนี่เขาก็มา เดี๋ยวนี้เขาใหญ่แล้ว ลูกแม่บ้านก็ 10 ปีแล้วเนาะ แมทธิวก็ 12 แล้ว สิ 13 เขาก็เริ่มใหญ่เริ่มนี่ เขามีโลกส่วนตัวของเขาแล้ว เขาก็สิคิดสิเฮ็ดหยังของเขาเองซี้นะ คันเขาอยากมาเว้ามาคุยเขาก็สิมาเอง คันบอกนิดๆ หน่อยๆ ก็เฮ็ดนำกล้องอยู่ แต่ว่าสิให้ไปถ่ายชีวิตเขาเลยเขาบ่เอา เขาก็สิบอกว่าเขาบ่มัก เบิดหน้ากล้องแล้ว เขาสิบอกกับเฮาเองดอกว่าเขาบ่นี่ อย่ามาอันนี้เขา <laughs> จั่งซี้นะ อุ้ย โลกส่วนตัวสูงตั๊ว เฮือนนี่ <laughs> เป็นเบิดเฮือน แม้แต่พ่อบ้านก็เป็น โอ้ย มื้อเพิ่นอารมณ์ดีนั่น เว้าออกกล้องนำเฮาแจ๊ะๆ มื้อเพิ่นอันนี้เฮาบ่ได้ตั้งใจสิถ่ายเอาเพิ่นดอกเฮาถ่ายเลินไปขึงตาปัดใส่เพิ่นได้ว่าเฮาถ่ายเอาเพิ่นว่าซั่นโอ้ยผู้ใดสิอยากถ่ายเอาปานนั้นเนาะซั่นดอกขี้คร้านเว้าแม่บ้านก็บ่ปากโอ้ย บ่ได้ถ่ายเอาฉันถ่ายเอาวิวมันติดมาซื่อๆเนาะ <laughs> เอาจั่งใดก็เอา think positive นะคะขอมีความสุขนะคะ อยู่ให้ต่อสู้ไปนำกันนะคะสู้ๆไปนำกันตอนนี้เฮาก็ได้ให้แต่กำลังใจกันและกันนะคะก็สู้ผ่าวิกฤตไปนำกัน ปีนี้ก็อาจสิเริ่มดีขึ้นแน่ละนิดๆหน่อยๆปีหน้าอาจสิดีมากๆสินะก็ think positive เข้าไว้นะคะ ขอมีความสุขหลายนะคะ สวัสดีค่ะ